And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะก็อยู่กับผมเองนะครับผมนะ SeeKerTV นั่นเองนะฮะก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับไม่ใช่รีวิวก็รีวิวนั่นแหละนะครับผม <laughs> กูจะพูดตอนไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคนะก็วันนี้ผมจะมารีวิว mod นะครับผมธงนะฮะเป็นธงนั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะก็โอเค เราไปดูก่อนนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ พื้นเปล่านะฮะไอ้นี่ <laughs> ผมเรียกพื้นเปล่ากระดาษเปล่าก็ได้นะฮะไอ้ ธงเปล่าเออเรียกว่าธงเปล่านะครับผมน่ะเรามาดูธงต่อไปนะครับผมธง ธงนี้ชื่อว่าอาเจ อะไรอาอาอาร์เจนตินานะครับผมน่าโอเคเรามาดูธงต่อไปนะฮะ ธงนี้ก็น่าจะเป็นออสเตรเลียนะฮะออสเตรเลียนั่นเองนะครับผมน่าโอเคธงต่อไป บราซิลนะครับธงบราซิลน่าสุดยอดนะครับผม แล้วก็ แคนแคนาดานะครับผมแน่นะฮะเป็นธง สุดยอดนะครับผมเป็น แบนเนอร์นะครับผมแบนเนอร์ เนี่ย นี่ อะไรวะเนี่ย ซีซีรีส์ <laughs> โอเค อะไร ชิ ชิลีนะครับผมหน้าชิลีเออนะครับผมหน้าโอเคนะก็ไปเลยนะผู้นำนำเพลงนะครับผมนำดูธง อะไรวะเนี่ย เอ่ม อะไรวะ โคโลมบาโคลอมเซียอะไร อะไรวะเนี่ย โคโลมเบียโคลอมเบียนะครับผม <laughs> โอเคไม่โง่เลยอ่ะ โอเคต่อไป ต่อไปเนี่ยอะไรวะ เออผมไม่รู้ดิน่าจะเป็น ฝรั่งเศสนะครับผมนะประเทศฝรั่งเศสนะฮะโอเคมาดูธงต่อไปกันเลยนะครับผม เราถึงประเทศฝรั่งเศสแล้วใช่ไหมต่อไปก็ต้องอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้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 โอเค นะฮะนี่ก็เป็นอะไรวะเนี่ย เอ่ม เยอรมนีนะครับผมนะธงของเยอรมนีนะถ้าผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะผมก็ไม่ได้รอบรู้อะไรขนาดนั้นนะฮะก็อินโดนีเซียนะครับผมธงนี้ โอเคอู้อู้อุ้ยโทษโทษโทษ <laughs> โอเคนี่น่าจะเป็นธงเกาหลีนะครับผมหน้าเกาหลี นะถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมนะ ต่อไป มาเลเซียนะครับผมธงนี้ ต่อไป ต่อไปเม็กซิโกนะครับผม แล้วก็ ฟิลิปปินส์นะฮะเนี่ยนี่คืออะไร นี่ก็น่าจะเป็นรัสเซียนะครับผมรัสเซียรัสเซีย ธงอะไรวะเนี่ย ธงอะไรวะ อ่า อะไรไม่รู้แหละนะครับผมเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาก็ได้เป็นชื่อธงนะ ชื่อธงมันน่าจะเป็น ชื่ออะไรวะซา ซาอดีอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะซาอดีอาระเบียนะฮะ <laughs> ไอ้ชื่อชื่อธงเหรอเนี่ย น่าก็ มันเป็น เมืองนะเป็นประเทศทะเลทรายนั่นเองนะฮะก็เท่าที่ผมไปสืบมานะโอเคผมก็ไม่ได้รับรู้ในขนาดนั้นนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคเรามาดูธงต่อไปนะฮะ ธงต่อไปนี่คือธงสเปนนะครับสเปนสเปนนะฮะต่อไปนะครับผมใน ธงธงอะไรเอ่ยนะฮะไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมแต่เขาเขียนชื่อไทยแลนด์เราผิดนะฮะเห็นไหม เราต้องเป็น T H A I นะเขา T A I แบบไทยหน้าด้านๆเลยนะฮะแล้วก็ไทยแลนด์นะครับผมโอเค แล้วก็ ต่อไป ต่อไปนี่ เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นเอ่ม เอ่มธงแล้วโปรตุเกสปะไม่ไม่รู้ดิไม่ใช่ดิ ธง ตุรกี เออนี่ฮะตุรกีเนี่ยไม่ชื่อไม่เขียนติดโอเคนะฮะเดี๋ยวดูต่อไปนะ ยู เค น่าจะเป็นเมืองไม่ใช่เมืองดิ เป็นธงของเดนมาร์กนะครับผมหน้าประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะฮะ แล้วเนี่ย ยู เอส เอ นะสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ ธงทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้นะครับนะก็ มีแค่นี้แหละนะฮะก็ คลิปนี้ถือว่ามีสาระปะเออมีปะ มีปะ <laughs> น่าจะไม่มีนะเอ้ยมีหรือเปล่านะฮะถ้าถ้ามีหรือก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเมนต์ก็ได้นะฮะโอเคนะอุ้ย เดี๋ยวนะโอเคเก็บเก็บเก็บมันบั๊กนะครับผมเป็นไรไม่รู้นะฮะก็ เป็นธงที่หลากหลายสีมากนะครับผมนะ มีกี่ประเทศ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประเทศนั่นเองนะครับผมน่าก็นะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า ไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเย้